สวัสดีครับเกมเมอร์ทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกม trickster นะครับ วันนี้จะพาทุกคนไปทำ key quest ของเมืองเมกาโลโพลิสนะครับหลังจากที่เราจบ key quest ที่ Paradise นะครับ เราก็มาคุยกับโปชิพาชิตามคำแนะนำของแซนแมนได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกอันล่างสุดนะครับ ให้เรา teleport ไปที่ เมกาโลโพลิสนะครับ ก็ quest แรกนะครับ เขาบอกให้เราขึ้นไปหาNPC Guild Officer นะครับ จะอยู่ข้างบนตรงกลางเมกาโลโพลิสเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มาคุยกับน้องเพื่อส่ง quest ได้เลยนะ เขาก็จะแนะนำให้เราไปหา poppuri นะครับเดี๋ยวเราไปหา poppuri กันนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เดินลงมานะครับ ทางขวาล่างเมกานะครับ ไม่ใช่ warp นี้นะครับ อีก warp หนึ่งนะ นี่เลยนะครับ ล่างสุดเลยนะครับ พอเราเดินมาระหว่างทางนะครับ เราก็จะเจอ NPC poppuri นะครับ เราก็คุยกับเขาเลยนะ เขานะครับจะให้เราไปหาของเล่นนะครับ ก็ drop จากตัว โคเกบี้นะครับ อยู่ในถ้ำ poppuri dungeon นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เข้า warp มาเลยนะ โคเคบี้นะครับ ก็จะอยู่ใน ดันเจียน warp ล่างนะครับ ซ้ายมือนะ นี่นะครับ ตัวนี้เลย แล้วก็ drop มานะครับ เป็นกล่องของเล่นนะครับ 1 อัน แล้วก็ถ้าเพื่อนๆตีแล้ว drop เห็ดก็เก็บมาไว้ด้วยนะครับ 10 อันนะ ใช้ในการส่ง quest นะครับ ได้แล้วนะครับ เราก็กลับมาส่ง quest ที่ poppuri นะครับ เขาก็จะให้เราไปหา item อีกนะครับ ก็จะมีของเล่น 4 อย่างนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวมาดูชิ้นแรกนะ ให้เราขึ้น warp บนมาเลยนะครับ ก็จะมีตัวซิมแบตต้านะครับ ซิมแบตต้าจะ drop เป็นค้อนของเล่นนะครับ drop มา 1 อันเลยนะครับ เพื่อนๆก็ตี drop ไว้ได้เลยนะ แล้วก็ ไดอารี่นะครับ drop จากตัวสปอร์ตัวนี้เลยนะครับ เป็นตัวน่ารักน่ารักเหมือนนุ่นตัวนี้นะครับ เพื่อนๆก็ตี drop ไว้ได้เลยนะ ถ้าเกิดว่า drop เป็น ผงทองนะครับ เพื่อนๆก็เก็บไว้ด้วยนะครับ 5 อันใช้ในการส่ง quest ต่อไปด้วยนะครับ ก็จะ drop เป็นตัว teddy bear นะครับ drop จากตัวผีเสื้อนี่เลยนะครับ ตัวมอสตัวนี้นะ เพื่อนๆก็ตี drop ไว้ได้เลยนะครับ พอเราได้ของเล่นนะครบ 4 ชิ้นแล้วนะครับ เราก็มาส่ง quest ได้เลยนะ แล้วก็ให้เรานะครับเดินเข้ามาในดันเจียนปอปปุรินะครับ แล้วมาคุยกับตัว poppuri ที่มีรูป key อยู่ข้างบนหัวนะครับ มาซ่อมของเล่นนะครับ ข้อแรกนะ เขาก็จะให้เราไปหาวัสดุนะครับ ก็จะได้จากการที่เราทำ quest กับ NPC 4 คนนะครับ ก็จะมี poppuri นี่นะครับ ก็จริงๆคือเราทำแค่ 4 คนก็ได้นะครับ แต่ว่าในคลิปเก้นจะทำ5 คนไปเลยนะครับ เพราะว่าเก้นต้องการ EXP ที่จาก NPC จาก quest นะครับNPC คนแรกนะครับ ก็คือเอลอยเขาจะอยู่ตรงข้างๆ poppuri ตัวข้างบนเลยนะครับ เขาจะให้เราตีโปชินะครับ หาเป็นวิตามิน นะครับหามา 15 อันนะครับ เพราะว่าเราสามารถส่ง quest ได้ 5 รอบเลยนะครับ พอเราส่งครบ 5 ครั้งนะครับ เราก็จะได้วัสดุ ก็คือกาวนะครับ เอาไว้ซ่อมของเล่นนะครับ 1 ชิ้นนะ เควสต่อมานะครับ ให้เรามาคุยสุดยอดนวัตกรรมนะครับ ข้อที่ 2 นะ เขาก็จะให้เราไปตีโคเคบี้นะครับ หาเป็นเห็ดนะครับ ก็หาไว้ 10 อันนะ นี่นะครับ ก็ได้จากตัวโคเคบี้จะอยู่ warp ล่างนะครับ ตัวนี้เลยนะครับเราก็มาตี drop ไว้นะ แล้วก็หาเป็นแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ขุดได้ที่ดันเจียนปอปปุริทุก field เลยนะ เพื่อนๆขุดที่ไหนก็ได้นะครับ แล้วก็มาขุดหาไว้ 10 อันนะครับ อันนี้เก้นเตรียมไว้แล้วนะ เดี๋ยวเรากลับไปส่ง quest นะครับ quest นี้นะครับ เพื่อนๆจะส่งได้ 10 รอบเลยนะครับ ก็ได้ค่าประสบการณ์เยอะมากนะ สำหรับใครที่จะเก็บเลเวลนะครับ ก็แนะนำให้ทำเลยทุก quest นะครับ นี่นะครับ เก้นก็ส่งครบ 10 รอบนะ เราก็จะได้รับนาฬิกาไว้ด้วยนะครับ 6 ชิ้นนะ อันนี้ไว้ส่ง quest ต่อๆไปนะครับ quest ต่อมานะครับ ก็เป็น quest ที่อินเดียนาจอนนะครับ ก็คุยกับเขาเลยนะ เขาก็จะให้เราหา item 2 อย่างนะครับ ก็คือ อันแรกนะครับจะเป็น amber นะครับ อันนี้ขุดได้ในดันเจียนปอปปุริเลยนะครับ เพื่อนๆขุดมา 5 อันนะ ขุดได้ทุก field เลยนะครับ แล้วก็ ไปตีเป็นผงทองนะครับ drop จากตัวสปอร์ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆก็ drop มาเลยนะครับ 5 อันนะ พอครบแล้วนะครับ ก็ไปส่ง quest ได้เลยนะครับ 5 รอบนะ พอเราส่งครบ 5 รอบปุ๊บนะครับ ก็จะมี quest ต่อมานะครับ ก็ให้เรานะครับหา item นะครับ 2 อย่างนะ ก็จะมีเป็นMoss Water นะครับ อันนี้ขุดได้จาก ดันเจียนปอปปุริทุก field เลยนะครับ แล้วก็เราจะได้รับกาวมาแล้วนะครับแล้วก็ quest นี้นะครับ เพื่อนๆค้างไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเก้นจะพากลับมาทำนะครับ ให้เราเดินลงมานะครับ warp ข้างล่างนะต่อมานะครับ ก็เดินตรงขึ้นมานะครับ ก็จะมี NPC poppuri อยู่นะครับ ก็ให้เรามารับ quest ได้เลยนะครับ เขาก็จะให้เราตี monster นะครับ เพื่อ drop เป็นฟันมานะครับ ก็จะเป็นตัวค้างคาวอยู่ใน map นี้เลยนะครับ ก็คือ ทูวี่นะครับเพื่อนๆ drop มานะครับ 15 อันนะ เพราะว่าใช้ส่ง quest ได้ 5 รอบนะครับตัวนี้เลยเพื่อนๆก็ตี drop มานะครับ อันนี้เก้น drop ไว้แล้วนะ เดี๋ยวเรามาส่ง quest ไว้เลยนะครับ พอเราส่งครบนะครับ เราก็จะมี quest ต่อมานะครับ ให้ตีตัวลาวานะครับ เป็นตัวอ่อนนี่นะครับให้ drop เป็นมอสมานะครับ อันนี้เรา drop มา 15 อันได้เลยนะ เมื่อกี้นะครับ เราก็จะได้รับกาวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เราจะได้รับพลอยด้วยนะครับ อันนี้ก็เอาไว้ส่งใน quest อินเดียนาโจนได้เลยนะครับแล้วก็มอสนะครับ drop จากตัว ลาวาตัวนี้เลยนะครับ ก็เป็นตัวอ่อนนะ สีเขียวนะครับ เป็นดักแด้สีเขียวนะ ก็จะอยู่ใน map นี้เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆสามารถตี drop ไว้ได้นะ อันนี้เก้นหาไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราส่ง quest ได้เลยนะ เรียบร้อยนะครับ ส่งครบปุ๊บก็จะได้รับมาอีกอันนึงนะครับ แล้วก็ได้กาวมาอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือครบ 4 อันแล้วนะครับ แต่ว่าเราจะทำ quest ต่อนะครับที่นี่เลยนะ แล้วก็ให้เราเดินขึ้นมา warp ข้างบนนะครับ ตรงนี้เลยขวามือนะ ให้เราเดินขึ้นไปหา NPC poppuri ข้างบนนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ เขาก็จะให้เราหานกหวีดนะครับ 15 อัน ก็ขุดได้ในดันเจียนปอปปุริทุก field เลยนะครับ เพื่อนๆขุดมาไว้เลยนะครับ 15 อันนะ ก็ใช้ส่ง quest 5 รอบนะครับ ส่งครบปุ๊บก็จะมี quest ต่อมานะครับ ก็ให้เราหา Special นกหวีดอีกนะครับ 5 อันนะ อันนี้ drop จากตัวน้องหมีสีดำนะครับ ตัวคูมตัวนี้เลยนะ ก็อยู่ในชั้นนี้เลยนะครับ เพื่อนๆ drop มา 5 อันแล้วส่ง quest ได้นะครับเมื่อกี้ก็ครบ5 รอบ 5 รอบปุ๊บเราก็จะได้รับกาวมาอีกอันหนึ่งนะครับ แล้วเราก็มาส่ง quest อีกรอบหนึ่งนะครับ ส่งครบปุ๊บก็จะได้รับพลอยมาอีกเม็ดหนึ่งนะครับก็เป็นอันครบแล้วนะครับสำหรับ quest ที่อินเดียนาจอนให้เรามานะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปส่งกันนะ poppuri ตัวต่อมานะครับ ก็จะอยู่ warp ข้างบนนะ เพื่อนๆเดินตามเก้นมาได้เลยนะครับ นี่นะครับแล้วก็มาคุยนะครับ เขาจะให้เราขุดหาดอกกุหลาบนะครับ15 อันนะครับ ก็ขุดได้ในดันเจียนปอปปุริทุก field เลยนะครับ เพื่อนๆใช้ส่ง quest ได้ 5 รอบนะ ก็จะได้รับกาวมาด้วยนะครับสำหรับ quest นี้นะ โอเคครับ เดี๋ยวเก้นพาทุกคนกลับมาส่ง quest ที่อินเดียนาจอนก่อนนะครับ 5 รอบนะตรงนี้ ครบแล้วนะครับ ก็จะได้รับเป็นกาวมาอีกอันหนึ่งด้วยก็คือมี 8 อันแล้วนะครับ ก็คือครบแล้วนะครับสำหรับ quest ในดันเจียนปอปปุรินะ แล้วเราก็กลับมาคุยกับ poppuri ตัวนี้นะครับ เพื่อซ่อมของเล่นนะที่เราไปหา item ต่างๆมาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้เราออกมาหา poppuri ตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆกลับเข้ามาในดันเจียนปอปปุรินะครับ แล้วก็เข้ามาที่ warp บนเลย แล้วก็มาคุยกับ poppuri ตัวนี้นะครับ ก็ส่งกล่องของเล่นให้กับเขานะครับ ก็จะเป็นการเข้าสู่ เมืองใหม่นะครับก็จบแล้วนะครับสำหรับเมือง poppuri dungeon poppuri ที่เมกาโลโพลิสนะครับ แล้วก็ก่อนเพื่อนๆจะออกจากเมืองนะครับ ให้เรามาหา NPC มิ้นตัวนี้เลยนะครับ ก็ เราเห็นไหมว่าเราจะมีเป็นถั่ว และนะครับเราก็สามารถมาแลกเป็นเซตได้นะครับ เป็นเซตของเมือง poppuri เลย ก็จะมีกระทา มีดาบ มีหมวก มีโล่นะครับ เพื่อนๆสามารถมาแลกได้เลยนะ แต่ละอย่างนะครับ เพื่อใช้ในการเป็นเซตมีค้อนด้วยนะครับสำหรับใครที่เล่นพอลล่านะครับก็เป็นเซตก่อนที่เราจะไปเมืองคาบาร่านะครับ เพื่อนๆมาแลกนะ ก็เซตเลเวล50 พอดี เกณฑ์ส่ง quest ปุ๊บก็จะเลเวล ถ้าทำตามคลิปนะครับ ทุกคนจะเลเวลเกิน 50 อยู่แล้วนะ ก็นี่นะครับ อย่าลืมมาแลกเซตกันด้วยนะ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Key Quest ของเมือง poppuri นะครับถ้าเพื่อนๆติด quest ตรงไหน สามารถคอมเมนต์ถามเก้นใต้คลิปได้เลยนะครับ ส่วนลิงก์ของ quest เก้นจะทิ้งไว้ใต้ description ของวิดีโอนะครับ เพื่อนๆไปกดดูกันได้นะ แล้วก็ถ้าใครชอบ Trickster นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย